ว้าว ไปนอนกันดีกว่าพระอาทิตย์ตกแล้ว
Korn and Grace Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกล้อง Korn and Grace Family วันนี้อยู่กับน้องเกดนะครับ วันนี้น้องเกดจะมาทำ โปรเจกต์วิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรื่องพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิ่งขั้นตอนคือมี
คู่กันใช่ไหมครับ
ผู้ กัน
ครับ แล้วก็
แล้ว
อะไรครับทำเป็นพระอาทิตย์โฟมทรงกลมนะครับแล้วก็ฐานมันนะครับ
ก็ โอม กลมแล้วก็
แล้วก็ของตกแต่งนะครับ ของตกแต่ง
มันมีบ้าน
ต้นไม้บ้านนะครับ แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรครับ
สีนะคะ
สีนะครับ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยนะคร
นะครัับ
บ
ขั้นตอนแรกระบายสีก่อนนะครับ
ว้าวระบายสีพระอาทิตย์นะครับ
อันนี้
พระอาทิตย์สีแดง <laughs> เราจะสามารถมองพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่าได้ไหมน้องเกดว่า
ไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าจะทำให้ตาเราเป็นยังไงครับ
บอก
บอดไปเลยนะครับ เพราะว่าแสงของพระอาทิตย์เป็นไงครับ
แรงมากเลยครับ
ใช่ครับผมต้องระมัดระวังนะครับ
อุ้ย
ว้าวระวังครับ <laughs> จ้าจริงๆเลย จ้าลงมาเลย จับดีๆมือเปื้อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปล้างมือ ว้าว พระอาทิตย์น้องเกรซ
เราลงพื้นดินก่อนนะครับเพื่อนๆ
ว้าวเป็นหญ้าสีเขียวขจีนะครับ
นะครับ
พื้นดินโลกของเราน่าอยู่มากเลย อะไรครับ <laughs> โอเคเกลี่ยไปให้มันทั่วๆนะลูก
ต้องลงขอบก่อนนะครับ เพราะว่าขอบมันยากมาก
โอ้ผลงานนี้เฮียเกตตั้งใจทำมากเลยใช่ไหมครับ ส่งอาจารย์
ใช่ ครับ
ได้ความรู้อีกด้วย แล้วเราก็ได้โปรเจกต์ไว้ที่บ้านด้วย
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ
ว้า ว สดชื่นดีมากเลยค่ะสีเขียวกระจีนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราตากพักมันไว้ก่อนนะครับ
ครับ มันแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตกแต่งต้นไม้บ้านกันเลยนะครับ
โอเคครับ เสียบต้นไม้ก่อนครับ
ต้องใส่นี้ต่อ
อ๋อเหรอครับอันนี้เหมือนเป็นดอกอะไร
ครับ
อาจารย์สัญลักษณ์ ดอกอะไรครับ
เรา
อะไรนะ ดอกดาวเรือง ไม่ใช่ดอกคูณสัญลักษณ์ขอนแก่น
นี่
อ๋อ ปาดกันครับเยอะไปหรือเปล่าครับ
นะครับ
ข้างหน้าครับเอาเฉพาะข้างหน้าครับ เอาเฉพาะข้างหน้าครับ
โรยแล้วนะครับ
โอเคครับโอเคครับโอ้โห ดอกไม้หน้าบ้านเกลี่ยมานะครับพัน โอเค ต่อไปก็ปักต้นไม้ครับ
เดี๋ยวปักกันเลย ต้องปักตรงนี้
สองมือครับ ว้าวเสร็จแล้วนะคะบ้านเราบนพื้นดินเดี๋ยวต่อไปเราเอา พระอาทิตย์มานะคะ
พระอาทิตย์เรา อันนี้นะครับเสร็จแล้วครับ
ว้าวพระอาทิตย์แห้งแล้วใช่ไหมครับเสียบใส่ไหนครับ เสียบใส่ไม้นะคะว้าวเสียบพระอาทิตย์เสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเรามานำเสนอผลงานนะครับ
เก็บใส่
ว้าวแบบจำลองพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
เพื่อนๆตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น ทิศตะวันออกนะครับ
ครับโอ้โหเคลื่อนตัวออกไปครับจับค่อยๆจับครับ เคลื่อนตัวพระอาทิตย์ครับมาจับ
ขึ้นไปแล้วครับ
ครับค่อยๆค่อยๆเคลื่อนครับโอ้พระอาทิตย์เคลื่อนตัวแล้วถ้าอยู่ตรงกลางแสดงว่าเป็นเวลาไหนครับ
อยู่ตรงกลางเป็นเวลาเที่ยงนะคะ
ว้าวตอนนี้เที่ยงวันแล้วครับต่อไปพระอาทิตย์เคลื่อนไปนะครับ ค่อยๆเคลื่อนครับ ว้าวแล้วเป็นยังไงครับตกทางทิศไหนครับ
ทิศตะวันตกนะคะ
ว้าวทิศตะวันตกแล้วนะครับทางทิศตะวันเอ้ยพอตกดินแล้วมันจะเป็นยังไงครับท้องฟ้าเรา
มืด
มืดเลยใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้ไฟฟ้านะครับโอเคครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ว้าวไปนอนกันดีกว่าพระอาทิตย์ตกแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ